พิธามีข่าวกับก้อยไหม เดี๋ยวจัด
ก้อยไหน
ไป รวยไม่ไหวแล้ว อยากยิงเซต6ได้บ้างอะเปี้ยเดียว ยูโทเปียยูโทเปีย อะไรจริง เฮ้ย กินตุตู กินตุตูโอ้ ของดีจัด คือเงี้ยปืนกลมาด้วยเดี๋ยวเอามาเคลียร์แบบเสียดายคิดไม่ทัน
แต่ทนายมาเหรอ
ฮะ
เอาแต่ทนายมาเหรอ
ใช่แล้ว มีหนึ่งคนแล้วโว้ย
เงียบจัง
ซ้าย ไม่ซ้ายก็ข้างล่าง น่าจะข้างล่าง
เพราะว่ามันอยู่โพสต์เชียวไหม
ห้องตัดต่อเหรอ
ห้องโพสต์ข้างล่าง
อืม ก็สวิ่งบินมา
ในบอทเหลืองมันเกิดอะไรตรงนี้
ถ้าอยู่ห้องล่างเหรอเวฟ
ใช่
เรียก
เออ
ใช่ใช่
ห้องอะไรอ่ะ
คิดเหมือนกันเลย
มี ได้ยิน
เขาเรียกห้องโพสเหรอ
ไม่อันนั้นห้องแต่งตัวห้องเสื้อใช่ไหม
ห้องเนี้ย
เออห้องเสื้อ
ไงยังอยู่เลย
ได้บอทอะไรข้างล่าง
เลิฟนี่แหละ
เอาปะ รอกระโดดซ้อนอยู่
เออ
ของเราเคลียร์
คนใช่ไหม
ไปเหลืองเหรอ
มีอันนี้เปล่าพี่ติ๋ง
ไม่มี ก็เลยไม่อยากเล่นไงไม่มีสักอันเลยไง
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้วเกมสุดท้ายเกมสุดท้าย ผมมีกุญแจทุกด่านอ่ะ
มันหมดไปนะที่มี
ไม่ต้องใส่รอยเนี่ยกากชิบหายของ เนื้อเศษของเหลือ
เงียบมากเลยนะ
นี่แต่หนูวิ่ง safe ไหม
เซฟก็ไม่เปิด
ไปไขไปเปิด safe ไปไขโค้ด ไล่ไปเรื่อยๆแบงค์รอเลย เราออกแน่
ที่ไหนเหลืองเหรอ เงียบจังเลย
ยังไม่ได้ไขสักอันเลยเบส คนไปไหนอ่ะ
เปิด เปิดเลยพี่
ไม่มีกุญแจก็บอกอยู่ไม่มี
<laughs> ให้คุณแบงค์เปิดดีดักลุม
เปิดเลยเปิดเลยเลย
ดักรูมเหรอได้ได้ได้ ไปไหนกันหมดวะ
อยู่เหลืองว่ะ
โอ้กุญแจหมด สวยจัด
<laughs>
เฮ้ยเอ้ย
ขึ้นไปเหลืองนะผมว่าอยู่เหลือง ผมว่าอีดาร์กว่ะ อ่ะผมพนัน100%เลยว่าไม่กักเหลือง จากประสบการณ์ผมนะ
กล่องโชค คุมไหม
อ้าวผมนึกว่าพี่ตีเล่นสไน
เอ้าไอ้เหี้ย วับมาอยู่ข้างล่างเฉย
เฮ้ย มีคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็ไม่มีร่องรอยฟาร์มเปิดประตูให้พี่ดิ
เปิดอยู่
เอ้ยเปิดแล้ว ผมว่ามันดักอยู่ในห้องแน่เลยระวังลูกซอง ห้องในอ่ะสูตรนี้คนใช้เยอะ
เหนื่อยนะ
อืม
นั่น
ข้างในมีข้างในห้องมี
ยิงเชื่อมให้ไปเตะไปนี่เลย
เหนื่อย
ผมเปิดประตูให้นะ
เปิด
เดี๋ยวผมเปิดให้เล็งรอก็ได้นะ
ปิดประตูก่อนไหม ผมเปิดในนี่อะไรตัดไงพี่น่าจะเล็งดีกว่า
ฝั่งไหน อ๋อได้ได้
เออเอาแล้วนะ โอ้โหหัวแตกไอ้เหี้ย
มาโดนเจ็บเหมือนกัน เซตหกหน้าเด้ง2 เม็ด
โอ้โหเจ็บเลย มีตัวหนึ่งอยู่กล่องขวา
ล้มล้มล้ม
มีตัวหนึ่ง
ตาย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 
ทำไมมันเด้งเยอะจังวะตะกี้เห็นป่ะเบสมันดึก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 เลยอะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยเหลืออีกเหลืออีกยังเหลืออีก
เบสโอ้โห
เอ้าผมนึกว่ามีผมนึกว่าตัวนั้นล้มตายตัวหนึ่ง
โฟกัส
<laughs>
ลองขวา จะถูกตายเสียดายจัด โอ้โห
โอ้โหมีคนเปิดประตูให้ด้วย
กลับอามารีก็ได้วะเกมใจร้ายชิบหาย
<laughs> มีคนเปิดประตูให้ด้วยคิดว่าเหลือตัวเดียว
ไม่ได้อย่างน้อยเพื่อนมันก็ตาย
แม่งหัวเด้งดึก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 เลยข้างในฮะ
แม่นจังวะ แต่เจผมแม่นอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เอเจผมแม่นจังวะ พาเพื่อนฟาร์มอามารีเดี๋ยวา บอกแล้วเนี่ยมันเล่นทีวีเซตหกหายไปสองสามเซตแล้วเนี่ย
อาโมอีกแล้วเหรอ
พูดไม่ฟังพี่ตีอ่ะ
ผิดเองอะ โทษแล้วกัน
เอออย่างค่อยๆเล่นพี่ นะจัดหกแม่งเลยมาดิ
<laughs> เบสรีบไปเลยแต่กี้ คิดว่ามีตัวเดียวอ่ะ
ไม่ผมยิงล้มไปตัวหนึ่งแล้วก็หัวตัวหนึ่งไงคิดว่าแม่งเหลือข้างในสองตัว
อ๋อ
โดนหลอกไอเวร
ข้างนอกตีใหม่เหรอมีกี่ตัวในห้องอ่ะ
ในห้องมีสามตัวไง
ไม่ใช่สองเหรอ
ก็ยิงล้มไปตัวหนึ่ง ก็เลยงงอยู่ว่าสรุปตัวไหนวะ
เปิด replay ดิเปิด replay ดิ
หรือว่าตัวเดียวกันวะ เดี๋ยว replay กันฆ่า เพราะยิงเข้าหัวไปตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งแน่ๆสรุปเพื่อนมันนั่นแหละ
เพื่อนมันนั่นแหละ ลูกยางชิบหาย
replay ก็โหลดโคตรนานเลยอันนี้
thermal วะแข่งปืนงี้
อุ๊ เออเพื่อนเราเอ้ยเห็นปะมีสองเสียง เออตายตัวนึง อ๋อมีตัวเดียวเหลือตัวเดียว เสียเพื่อนมันเสียเพื่อนไปแล้ว
Northridge Northridge กุญแจรหัสว่าเออ
โอ้จี๊ดจี๊ดเลยว่ะเจ็ดหกอ่ะ
เซตหกหนูอ่ะทีวีช่วงนี้เซตหกหนูเยอะ
ผู้จัดการ
ให้ไปเถอะ เด็กกำลังเติบโต
แล้วก็ ห้องรับแขก
<coughs> โอ้ย เอ้ย ป่วยป่วยไป อ่า อืม ภาพอีกแม็กหนึ่ง ถึงเวลาพาคุณแบงค์รวยอาโมลี่แล้วสิ เมื่อกี้อุตส่าห์เอาช็อกโกแลตวาเลนไทน์ไปตั้งหลายอัน ช็อกโกแลตวาเลนไทน์สามสี่ สาม หนึ่งสอง อย่า เป่าอะไรดิ กลัวไม่อิ่ม เผื่อได้มา ม้าดิม้า เออทุ่มหนึ่งก็ต้องออกจากบ้านแล้วอะ ไม่มีผมอยู่กันให้ได้นะ แบงค์หลับอีกอะ ดีมาก
ไปไปไป
<coughs> อันนี้พี่เปรมช่วยน่าจะทั้งสวนอะใช่ป่ะพี่เต๋ ปลุกได้ทั้งสวนอะ
จะเจอตึงๆไหมนอ
ตึงอยู่แล้ว
จะเจอตึงไหมนอ เปล่าคุยเพื่อน
ตึงอยู่แล้ว
เสียงไม่แปลกๆว่ะ
ไม่ใคร ไม่ผมหรอก
ไม่ผมเนี่ยแหละในไลฟ์ เดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา เดาทางไม่ถูก
ลอง อุตส่าห์เอานี่มามันจะวิ่งเร็วแค่ไหน เปี้ย
โอ้โหตัววิ่งอย่างอืดเลย
คอนเฟิร์ม
โดนทนายหลอย
ขอให้1 นาทีสับด้วย
โอกาสโดนทนายหลอยเยอะมาก
กระตุกว่ะ ปีปี ปี โอ้ยใช้เวลาสับนานมากเลยนะเนี่ย
เออ
คอนเฟอร์ ยัดเลยปะพี่ติ
อะไรนะ
ถอดของวิ่งได้ไหมเนี่ย
อย่าเลยตรงนี้อย่าถอดเลย
เฮ้ยเธอมองปะเนี่ยแปลก
สโมอ
เอาเรื่อง
ๆเออ
ก็อย่าให้มันเข้าสิ
บอทยิงใครอะ เราก็ไม่อยู่ตรงนี้
เอาแม่งเลย
เซตหกว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่
เนี่ย หน้าประตูกลาง
โอ้ยบอทเวน
รอรอรอ
หน้าประตูกลางเบส
รอมันยัดกัน เทอร์โมเหรอ
เซตหก
รอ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 มันจะไปยัดอยู่แล้วนี่ใช่ปะ
วันตับเลย น่าจะใช่ไม่รู้มันเห็นนี่หรือเปล่าวะมันหันกลับมาพอดีเลยวะ
เอองั้นรอ
บอทแม่งยิงเกาะผม
ศึกใหญ่ชนใหญ่
โอ้โห
พา
ถ้าต้องไกลอะแม่งร่วง
พาคุณแบงค์มาเจออะไรเนี่ย
คิดถึง Northridge เลย
เหนือลิ ยังไม่ถึงเวลารวยคุณแบงค์ใจเย็น
นั่นไป1 นาทีทำไมนั่น1 นาทีก็สับเหรอ
อ่า1 นาทีก็ตับ มันวิ่งไป1 นาทีเหรอพี่เต๋
เออ
เออไปดิไป
เห็นตัวเดียวนะตอนแรกมันอยู่หน้าประตูเนี่ยวิ่งไปนู่น
น่าจะเตรียมเข้าแล้วล่ะ เราเข้าคอนเฟอร์ดีปะ
ก็ได้นะจริงเข้าพร้อมกันนี่ไปไป confirm ไป
<laughs> ไปดิพี่ เออไปไปไป ไปหลอยเซฟแม่งดีกว่า
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยบอดดิ
จบแล้ว
ไม่รู้งานเลย
บอทอยู่เป็นโยกแม่งสึกยิงไอ้เหี้ย ทางก็เป็นโยก
ไปล็อกให้หน่อยนะวิ่ง
อืมล็อก
ไปฝั่งนู้นหมดเลยว่ะ
ใช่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  ลอยเซฟมันพี่ตีลอยเซฟ
เฮ้ยมันลงมา บอดยิงใครอะ
หวดยิงมันหวดยิงมัน
รายกลาง
ลองลอง
ตายตาย
สวย
ตายเลย
ตายเลยตัวเดียว
มี
เปิดล่างนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยลอยเซฟ
โคลตี้
คุณตี้ มันหนีมาปะวะ
จังหวะชุลมุนกูถอดลูกก่อนแล้ว <laughs>
ถอดลูกถอดของยกออกเลย
โอ้โห A1 เฮีย
ปาแก๊สด้วยวะ
นี่แดงว่ะ
สวยสวยสวย แม่งตีกันอยู่เลย
ระยะเนาะ
เออมันก็จะวิ่งไปยาว มาแล้วมาแล้วยาวมายาวมา อยู่ยาวนะตรงนี้ อยู่ยาวตรงนี้ตรงนี้ ไม่กล้าโดดลงไปเลยเดี๋ยวตั้ง
นะเบสนะ
อืม ยังอยู่นะอยู่ตรงนี้
วิ่งไปดูเพื่อนกัน
ยังอยู่หลังโฟกลิฟต์
มาแล้วโดนล้อมว่ะ
อวกาศอวกาศ
คน
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ไว้ขาขวา ขวามา ขวาไว้เขา เมาตาย
อือหือ
เหลืออากาศอีกตัว
แมกกาซีนร่วงไอ้เหี้ย
เบสอยู่เบสเบสเบสอยู่
อวกาศตาย
เบสอยู่ อยู่ตัวท้าย
H4 เซต6
โดน
เซ็งจัดเลยกู
อยู่ข้างบนอยู่ห้องสมุดโดดลงมาหาผมแล้วพี่ติ
โอ้โห
ตาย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 
กลางกลางเบสโอลิบอดนี่
พี่ติมีชุบปะ ชุบไปก่อนชุบไปก่อน เฮ้ยเอ้ยเหลืออีกตัว สัตว์เอ้ย
กี่ตี้วะน่า
สุกตี้อ่ะเมื่อกี้ถ้าได้รวยเลยอ่ะ
โอ้ยเธอเมาสองหัว
สองหัวเลยเหรอ
เออ
เฮียเกือบรวย ผมยิงอากาศตายอ่ะเมื่อกี้
ไอสัตว์ผมเปลี่ยนลูกแล้วแมกกาซีนตกไอ้ควยเอ้ยเซ็งจัด
เกือบตาย
แม่งมีของไปอยู่ในกระเป๋าไอ้ช่องว่างเฉยเลย
<laughs> แม่งเมื่อกี้ถ้าออกได้อะมีออกไม่ต่ำกว่า15 ล้านอะผมว่าม้าน่าจะเพียบเมื่อกี้
โอ้ เธอเมา
เออผมยิงอากาศตายไปสองตัว
เสียดายว่ะ
เสียดายด้วย
อวกาศต้องมาแล้วล่ะบีบี
หมดคลังแล้วเดียวอากาศเล่นตอนนั้นอะ
<laughs>
<laughs> ผมเล่นหมดคลังแล้วตอนที่ทำเก้าช่อง เดือดป่ะอาร์มอรี่
ไม่ค่อยชอบ
โอ้ถ้าคุณไว้ข่าวได้นะสบายเลยตะเกีย
<laughs>
อืม
ได้ขวานะตะเกีย
แมกกาซีนผมหายเฮีย
เกือบรวย <coughs>
H4 ดีกว่า
ตัวเดียวเองเมื่อกี้
ตัวสุดท้าย
ตัวเดียวตัวสุดท้าย แม่งอิ่ม
แปร่เลยอะ
อิ่มแป้เลยอะเมื่อกี้ คิดในแง่ดีมึงเก็บไม่หมดหรอก อย่างมึงรวยแหละแต่มึงเก็บไม่หมด
นิดเดียวเอง
อะไร ให้เด็กมันเติบโตบ้าง
ให้ไปเยอะแล้วนะ
เออหายไปเยอะแล้วนะ
ให้มันอีก เมื่อกี้ลืมเปลี่ยน skin H4 เฉยแหละไอ้เหี้ย
เกี่ยวด้วยเหรอวะ
อ้างไปเรื่อยไม่เกี่ยวพี่